ในสัปดาห์นี้นะคะ มีพัสดุสองอย่างนะคะ ซึ่งเราจะมาแกะกันเลยเนาะ โอเค เชี่ย เอามีดเล็บกู Midnight Children นะ ว้าว มาฟังเลยนะคะทุกคน มา โปสการ์ดหน้าปก หุย เหี้ย ทำไมนี่มันบ้องหลอดปกติได้ มันลูกว่า ใช่ ใช่ มันชาลกอะฮะ อุ้ย อุ้ย อย่าเปียกน้ำนะ เออ DRCL Midnight Midnight อะ Midnight Midnight โอ้ Fuck my ass Pussy lick สุดติคอม อันต่อไป ถุงเบ้อเร่อเลย แกจะได้รู้ <laughs> What the นี่ทรงนี้เลย เย็ด ทรงนี้เลย เย็ด ถ่ายรูป เย็ด เย็ด ถ่าย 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 โอ๊ย ยายกินบักมี่ที่คอมเมนต์แค่ ใครกินปะ แม่เบิ้ง เดี๋ยววันพฤหัสอีกก็ได้ เรียนคาบกับครู
สอนวิชาหยัง
คอมพิวเตอร์
โอ้โห เอารูปครูมา แล้วหมอนมันทรงหน้ายาว เขาก็เลยเอาหน้ายาวติ
แม่น
จักบาท
150 ใส่ไงนั่นน่ะ
แทนที่จะรูปหน้าเจ้าของ เอารูปครู ครูอีบาย
ครูเขาบุญบอกครูลงหน้าแล้ว
เขาพูดว่าไง
ครูว่าทำไมหน้าครูดูแก่จังวะ ว่าแล้วเราอายุ 50 ขึ้นแล้วไง
แต่รุ่นพ่อเขาพูดติ 53 54
น่าจะสัก แกะมิดไนท์ แกะคุณมิดไนท์ แกะมิดไนท์อ่ะ แกะ กินกระดาษที่คุ้นเคย น้อยอ่ะ รอยตำหนิ เล่ม 3 มาแล้ว เล่ม 4 มากี่โมง เล่ม 4 มากี่โมง จบไปแล้วนะคะ สำหรับการแกะกล่องนะคะ ที่เสียไปประมาณ 300 รวมทั้งนี่ ทั้งน่ะ แล้วก็ <gasps> แม่งลุคเหมือนผู้หญิงจัดไอ้เหี้ย เฮลซิง เป็นหยังมันคือหักอ่ะ <laughs> มาดูกันค่ะว่าเรามีกี่เล่มแล้ว <laughs> อีจีจัง เขาเรียกว่ารักการอ่าน นี่รักการอ่านเราคือเด็กเนิร์ด เราคือเด็กเนิร์ด ไอเรื่องเนี่ย เรื่องนี้มันเราอ่าน เราขี้เกียจอ่านนะ ถึงมันจะมีแค่100หน้าก็เหอะ โอ้ย เบิ่งความแบบคมชัด ถึงมันจะบ่ค่อยชัดเท่าใดเพราะว่าตามราคาแต่อย่างน้อยมันก็พอเห็นทรวดทรง แม่งพอฝนตกวันเดียวกระดาษกูเริ่มเป็นคลื่นแล้ว โอ้โหนอย After God ว่าจะสั่งเล่ม1กับเล่ม2ก่อน แต่ก่อนอื่นกูขอสั่ง หนังสือเรียน ว่าด้วยเรื่องกระดาษที่ดีที่สุด ของค่ายนะครับ มาเริ่มกันเลย ถึงเล่มจะเล็กนะฮะ แต่ว่า นี่ กลิ่นก็หอมกระดาษก็ดี อันนี้ตรงไหนที่เขาเปิดให้เปิดอ่านฟรีนะ ตรงนี้ คือถึงมันจะไม่ได้เนียนเรียบกริบแต่มันความหอมนะ โอ้ แน่นอนว่าราคาเล่มก็แรงอยู่ อ่ะ ปิด เห็นไหมเห็นไหม อ้าวไม่เห็น เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม165 165 ปิดตรงนี้ทำไมไม่เห็นเขาปิดแล้วลองปิดกัน ต่อไป สุดยอดเล่ม11พอดีซื้อมาเพราะว่า มีโปสการ์ด มันมีโปสการ์ดแล้วก็เล่ม5เล่ม4เล่ม3เล่ม2แล้วก็ แล้วมังงะเรื่องแรกที่ซื้อก็เป็นของค่ายพี่สยามแล้วก็นี้ อ่านไปได้แค่ หน้า66มั้ง เขียนอ่าน เอ้ยเดี๋ยวค่อยอ่าน เอ้าปิดด้านนี้ เออ อันนี้มา อันนี้มาก่อน อันนี้มาก่อนอ๋อไม่ใช่อันไหนมาก่อนวะ อันนี้นี่มาก่อน นี่มาทีหลัง อันนี้มาพร้อมกันก็ ปาไปเล่มหนึ่ง เล่มสอง เล่มสาม โอ้โอ้เด็กเรียน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเด็กเรียน เด็กเรียนครับ เด็กเรียน เด็กเรียนครับ อุ้ยอุ้ยต้องซื้อรถอ๋อ โอ้ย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 แค่กู10เล่ม11ก็เล่มหนักขนาดนี้แม่งถ้าเป็นพวก100เล่มคงขนาดไหนวะ โอ้ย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 เด็กเรียนเด็กเรียนเด็กเรียน เด็กเรียนเด็กเรียน